ครับชาวลัคนาราศีพิจิก ชะตาของท่านในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับวาสนาของดวงชะตาเกิดแรงขับเคลื่อนที่ดีในการดำเนินงานในการดำเนินสิ่งต่างๆนะครับการเงินคุณก็จะมีโอกาสที่ดีนะครับเงินยังคล่องนะครับขาดเงินยังได้เงินนะครับนะวันนี้นะครับผมชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับก็มากับน้องมั่งมีอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเช็คชะตากันอีกแล้วนะครับในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับกดถูกใจกดติดตามนะครับกดหัวใจ ให้กับน้องมั่งมีขอให้ท่านมั่งมีเมื่อท่านกดถูกใจกดติดตามกดแชร์นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงชะตานั้นนะครับในช่วงนี้ดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในราศีมีน นะครับร่วมกับดาวพฤหัสบดีร่วมกับดาวพระเกตนะครับในทีเนี้ยในช่วงต้นเดือนเนี่ย ยังมีอาทิตย์เนี่ยโคจรเล็งดวงชะตาอยู่นะครับแล้วก็จะมีดาวพุธศุกร์ ราหูมฤตยู อยู่ในจุดอรินะครับในช่วงนี้นะครับนะในดวงผมเจาะไปในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับยังหาเงินได้ยังมีโอกาสในการบริหารจัดการทางการเงินที่ดีนะครับการเงินยังคล่องนะครับหรือว่าขาดเงินยังได้เงินยังมีโอกาสที่จะมี ปัญญาในการที่จะนำเงินในการสร้างสรรค์กระบวนการที่ก่อให้เกิดเงินเกิดสิ่งที่ดีทางการเงินได้นะครับเกิดโอกาสทางการเงินเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เป็นจังหวะของดวงดาวนะครับที่โอกาสต่างๆในการทำเงินนะครับยังดีนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้ท่านใดที่เงินยังไม่ดีแสดงว่าลากวาสนาหรือลากชะตาของท่านเนี่ย นะครับอาจจะไม่ค่อยดีนักฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงดาวจรที่มันดีเนี่ยพยายามไปพัฒนากระบวนการนะไปพัฒนาทักษะในการหาเงินนะครับไปสร้างทักษะในการหาเงินใหม่ๆนะครับจะก่อเกิดเรื่องราวที่ดีทางการเงินแน่นอนดาวยกได้โดดเด่นไปสร้างกระบวนการสร้างทักษะ สร้างองค์ประกอบต่างๆทำให้ตัวเองเนี่ยมีทักษะในการหาเงินเพิ่มเพราะดวงมันบอกว่าคุณจะมีทักษะในการหาเงินเพิ่ม บางท่านจะมีทักษะในการบริหารจัดการทางการเงินที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสในการเกิดช่องทางรายได้ใหม่บางท่านจะมีโอกาสที่นำเงินไปลงทุน ชาวพิจิกเนี่ย อาจ จะมีโอกาสที่นำเงินไปลงทุนช่วงนี้หรือมีหัวคิดทางการลงทุนนะครับบางท่านจะได้หยิบจับเงินก้อน นะครับหรือว่ามันแปลว่ารวบรวมเงินก้อนได้นะครับมีการใช้จัดการเงินก้อนก็ได้นะครับหรือรวมไปถึงว่า จะมีรายจ่ายไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัว นะครับมีโอกาสที่จะมีเหตุการณ์ให้มีปัญหา ที่จะต้องเสียเงินอ่ะไปกับ รายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพรายจ่ายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงก็ได้หรือรายจ่ายที่ไม่อยากจ่ายก็ได้ นะครับหรือว่ามันมีโอกาสที่จะมี การจัดการทางการเงินเป็นช่วงนี้นะมันจะจะมีเหตุการณ์ให้เป็นลักษณะนั้นจะมีการจัดระเบียบทางการเงินใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็เพราะว่าจิตใจจะโฟกัสไปในเรื่องของเงินทองทองมากขึ้นวิถีชีวิตผูกติดไปที่เงิน นะพยายามสร้างเงินบางท่านพยายามสร้างโปรเจกต์ใหม่พยายามเอาเงินไปลงทุนหรือว่าพยายามสร้างกระบวนการต่างๆที่ทำให้เกิดการผลิดอกออกผลใหม่ๆให้กับชีวิตหรือบางท่านจะพยายามพัฒนาตัวเองหรือทำตัวเองให้ดีมากขึ้น นะครับมีกิจกรรมที่จะต้องพัฒนามีกิจกรรมใหม่ๆท่านใดที่มีบุตรบริวารลูกหลานเด็กจะมีเรื่องให้เอาใจไปผูกพันกับเขามากขึ้นหรือว่ามีเรื่องให้เสียเงินไปกับเขา นะครับหรือว่าเขาบางท่านบุตรบริวารเติบใหญ่จะได้เงินจากเขาก็ได้นะครับในการสนับสนุนช่วยเหลือบางสิ่งก็ได้ นะครับแต่ว่าท่านใดที่บุตรบริวารยังเด็กอยู่อาจจะมีเรื่องให้เสียเงินจุกจิกกับบุตรบริวารมากหรือว่าแปลว่าบุตรบริวารเจ็บป่วยหรือจะมีปากเสียงกับบุตรบริวารมีบุตรบริวารบางคนกล้าต่อปากต่อคำบางท่านเถียงกับลูกค้าทะเลาะกับลูกค้าเลยนะที่ช่วงนี้สำหรับคนที่ค้าขายนะครับมีลูกค้าปัญญาอ่อนมีลูกค้าเรื่องมากถามนู่นถามนี่มันไม่ซื้อสักทีมันถามอยู่นั่นน่ะนะครับหรือเมื่อมีเรื่องจุกจิกกับลูกค้ามีปัญหากับลูกค้า นะครับมีการเจ็บป่วยของบุตรหลานนะครับบริวารหรือสัตว์เลี้ยง นะครับหรือรวมไปถึงว่าอ่ามันดาวมันจะแปลอย่างหนึ่งว่า จะได้เงินเก่าได้เงินจากสิ่งที่บางท่านได้เงินจากต่างประเทศก็จะเกิดสิ่งที่ดีนะครับหรือว่ามีโอกาสได้เงินตกเบิกนะครับหรือว่ามีโอกาสได้เงินท่านใดที่รอเงินจากการเป็นหนี้ก็จะได้บางท่านจะเสียเงินไปกับคดีความ นะครับหรือว่าจะมีรายจ่ายต่างๆเนี่ยนะครับเกี่ยวกับหนี้สินต่างๆคือถ้าถ้ามีหนี้หรือมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ หรือมันจะแก้ดวงไม่ฉะนั้นจะเกิดมีเหตุการณ์ให้เสียเงินไปกับคดีความ ที่คาดไม่ถึงก็ได้ หรือมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าในดวงชะตาเนี่ยคุณจะมีการเดินทางไกลมีเรื่องให้คุณเดินทางไกลมีเรื่องให้คุณร้อนที่นั่ง มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณมีโอกาสที่จะเลือดจะสูบฉีดมากขึ้น นะครับกำลังกายคุณจะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็คุณจะมีโอกาสที่ใช้กล้ามเนื้อหรือแม้กระทั่งใช้แรงใช้สายตาใช้ดวงตาใช้หัวใจมากขึ้นการสูบฉีดของหัวใจมันมากขึ้นมันเต้นแรงขึ้นมันมีโอกาสจังหวะเป็นลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับช่วงนี้ คุณจะมีโอกาสที่จะ ได้ ของที่เป็นแสงสว่างได้แว่นตาได้นาฬิกาได้ไออุปกรณ์ไอทีใหม่ นะครับหรือว่าคุณจะได้ไปสถานที่ราชการหรือว่ามันจะรวมไปถึงว่า สถานที่ที่เกี่ยวพันกับ ร้านอยู่ดีๆได้เข้าร้านแว่นตานะครับได้ไปสถานที่ราชการได้เข้าไปในสถานที่ผลิตโรงงานไฟฟ้าก็ได้นะนะครับหรือว่ามันแปลอย่างว่า คุณจะได้ไปที่เก่านะครับที่คุณที่คุณคือคุ้นเคยนะครับหรือว่าช่วงนี้เส้นลางสังหรณ์แม่นยำจะได้ไปวัดก็ได้นะครับไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไปขอพรไปสถูปเจดีย์สถานศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับแล้วก็มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้งูจะเข้าบ้านตะขาบจะเข้าบ้านระวังสัตว์มีพิษแมลงสัตว์กัดต่อยหรือบินผ่านมา เกิดขึ้นได้อารมณ์จะจุกจิกหน่อยในช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ให้อารมณ์ร้อนมีเรื่องให้จุกจิกหัวใจมีเรื่องให้ใจร้อนมีเรื่องให้แบบจุกจิกใจอ่ะนะครับนะท่านใดที่มีบุตรบริวารนะนะครับก็ให้เครดิตเขาให้มากเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลดีแต่ถ้าไปใช้พระเดชมากบุตรบริวารจะเถียงกลับกล้าต่อปากต่อคำเลยในช่วงนี้ บางท่านได้เจอบริวารเก่าได้พูดคุยกับบริวารเก่าหรือว่าลูกหลานเด็กคนเก่าๆเนี่ยมันติดต่อมาเจอคนเก่าๆก็ได้นะครับ บางท่านจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับวัตถุมงคลได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าใกล้ศาสนาหรือไปศึกษาศาสตร์ทางด้านของจิตวิญญาณหรือว่าศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางจิตนะครับนะก็จะเป็นลักษณะนี้บางท่านที่มีรายได้ต่างประเทศเกิดสิ่งที่ดีหรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศเกิดสิ่งที่ดีดาวยังแปลอีกหนึ่งว่านะครับจะมีกิจกรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะ จะมีงานเป็นทีมงานที่เน้นผลสำเร็จเป็นทีมหรือท่านใดทำงานเป็นทีมอยู่แล้วเกิดสิ่งที่ดีมีคู่เงื่อนไขคู่สัญญาคู่คู่คู่เจรจาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือบางท่านจะเกิดเกิดหุ้นส่วนนะครับหรือว่ามันแปลว่าจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาขอคำปรึกษาเรื่องงานนะครับนะหรือว่าจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะเกิดงานเป็นกลุ่มเป็นทีมตั้งแต่สองคนขึ้นไปหรือว่าคุณมีโอกาสที่จะ มีงานเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับการลงทุนหรือว่าจะมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะมีเพศตรงข้ามมาสัมพันธ์กับคุณนะครับโดยเข้ามาทางงานหรือเข้ามาปรึกษาเรื่องงานหรือการทำงานกับต่างเพศนะครับก่อเกิดความสำเร็จเรื่องงานจะมี กิจกรรมที่ต้องติดต่อกับต่างเพศก็ได้นะครับหรือรวมไปถึงว่านะในดวงดาวเนี่ยคนที่เคยเรียนด้วยกันคนที่เคยทำงานด้วยกันนะครับมีโอกาสติดต่อเข้ามาที่เป็นต่างเพศนะครับหรือว่าบางจะมีใครบางคน ที่อยู่ในสายงานอยู่ใกล้สายงานเนี่ยนะครับเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณหรือจะมีรักจากการทำงานหรือมีรักใกล้สายงานหรือมีรักจากอาชีพเดียวกันหรือมีรักจากสถาบันการเรียนที่เคยเรียนร่วมกันหรือมีคนเคยเรียนร่วมกันเคยทำงานร่วม หรือเคยคุ้นเคยเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณก็ได้สำหรับคนโสดนะหรือมันจะแปลอีกหนึ่งว่าจะมีคนบ้างานหรือว่ามีคนที่แบบ ธุระเยอะนะครับเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคุณหรือมีโอกาสบางท่านนะ จะมีคนที่แบบมีโรคประจำตัวเข้ามาเกี่ยวพันหรือจะแปลว่ามีเด็กมาชอบนะครับหรือรวมไปถึงว่าจะมีพ่อไม้มีต่างชาติต่างภาษามีแม่ไม้เข้ามาเกี่ยวพันนะในดวงชะตามีคนมีสีมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาก็ได้แต่ช่วงนี้มีใครเข้ามาก็ต้องดูให้ดีระวังเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวหรือเขาไม่ได้โสดจริงนะครับหรือว่ามีคนมีตำหนิเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณชะตาบอกว่าระวังคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือแม่เจ็บป่วยหรือญาติผู้หญิงเจ็บป่วยหรือคนในครอบครัวญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือมีเรื่องจุกจิกจากญาติพี่น้องมีปากเสียงกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือจะเกิดมีปากเสียงกับคนในครอบครัวหรือเป็นมีปากเสียงกับผู้หญิงก็ได้นะครับเกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะนี้ ดวงชะตาจะได้รับผลจากการแก้ปัญหาในสิ่งต่างๆนะครับหรือถ้าเจ็บป่วยก็เจอหมอดีอย่างเงี้ยได้รับผลจากการแก้ปัญหาได้รับผลถ้ามีคดีความก็ได้รับผลแก้ไขปัญหาได้นะบางท่านจะ มีคนมาชอบแต่ว่าต้องดูนะนะครับแล้วก็ได้ลาภจากต่างเพศนะครับอย่างเช่นมีคนมาชอบหรือต่างเพศมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารนะครับหรือว่ามันมีโอกาสที่จะมีต่างเพศเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงานก็ได้นะครับหรือว่ามีโอกาสที่เขาจะช่วยมีผู้ ต่างเพศเข้ามาช่วยเหลือในกิจกรรมอย่างที่หรือแฟนคุณจะจ้องจับผิดคุณมากขึ้นสำหรับคนมีแฟนนะสำหรับคุณมีแฟนเนี่ยระวัง คนรักเจ็บป่วย นะครับคนรักเจ็บป่วยหรือเขาเนี่ยนะครับจะมีธุระมากขึ้นหรือมีปัญหาในชีวิตที่คุณจะต้องให้คำปรึกษาเขาก็ได้หรือท่านใดไม่มีคู่เนี่ยช่วงนี้ ก็อาจจะเป็นคนบ้างานหรือคนทำตัวแปลกๆเข้ามาก็ได้นะนะครับนี่คือภาษาดาวนะครับนะไม่เช่นนั้นเนี่ยเกิดจะเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณได้แต่ต้องบอกว่าภาพรวมมีอะไรมุมดาวเนี่ยนะครับมันทำมุมที่ดีทำให้ขับเคลื่อนสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตได้โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องโปรเจกต์โครงการเรื่องงานครึ่งเดือนนี้ยังเกิดจังหวะและโอกาสที่ดีวันนี้สวัสดีครับหากท่านเชื่อเรื่องการเสริมดวงชะตานะครับบูชาสุดยอดเครื่องรางนะครับนะที่ผมถืออยู่นี้นะนั่นคือดวงพิชัยสงครามนะครับขนาด เอ สี่ นะครับสวยมากนะ นะครับเป็น กรอบกระจกตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นขอบสีทองนะครับแล้วก็ข้างในก็เคลือบกันน้ำให้อย่างดีนะครับนะเป็นงานเขียนด้วยลายมือทั้งหมดไม่ใช่งานปริ้นนะครับก็จะมีการหาฤกษ์ที่ดีในการบรรจุดวงชะตาท่านเข้าไปนะครับ นะแล้วก็หาฤกษ์ในการเขียนยันนะครับแล้วก็ยันทุกอักขระในนี้เป็นยันโบราณทั้งหมดนะครับมีการบริกรรมลงคาถานะครับไม่ใช่งานวาดเฉยๆนะครับนะฉะนั้นดวงพิชัยสงครามก็จะประกอบด้วยดวงชะตาเราคือเอาวันเดือนปีเกิดเรามาคำนวณนะครับมาอุ้มชูด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะอย่างอิติปิโสรัตนมาราเป็นคาถาเก่าแก่มีมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีแล้วก็มียอดของพระคาถาอีกอย่างหนึ่งก็คือ คาถาพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์นะครับเนี่ยเห็นไหมปิดกั้นสิบหกทิศนะครับเริ่มตั้งแต่หน้ามาหน้าอะเนี่ยนะครับเป็นอักขระโบราณทั้งหมดนะนะครับ แล้วก็จะมีอุณาโลมล้อมรอบเป็นยันโบราณทำให้ยันขลังขึ้นนะครับนะแล้วก็จะมีอิติปิโสแปดทิศล้อมรอบดวงชะตาให้คุณดวงชะตาอีกรอบด้านนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็จะมี องค์พระนะครับทั้งหมดเก้าองค์อยู่ในนี้นะครับองค์พระก็จะลงนะมะพะทะเป็นแม่ธาตุนะครับเป็นคาถาธาตุทั้งสี่นะครับดินน้ำลมไฟเสริมทุกด้านแคล้วคลาดเมตตามหานิยมอะไรต่างๆนะครับก็คือเสริมปิดกั้นดวงชะตาทุกด้านนะครับแล้วก็ค้าขายได้หมดนะครับเสริมเมตตามหานิยมอำนาจวาสนาขั้นตำแหน่งนะครับหากบูชาจริงๆจังทุกครั้งที่คุณเอาไปสวดนะครับจะบูชาดวงชะตาคุณจะเป็นการเสริมดวงชะตายันคุณจะขลังขึ้นฉะนั้นเอาไปสวดบูชาทุกวันจะเสริมดวงชะตายิ่งนักนะครับก็จะมีคู่มือบูชานะครับได้พร้อมกรอบไปแบบนี้เลยนะครับ นะท่านใดสนใจนะครับอยากได้ยันสวยๆแบบนี้เป็นยันส่วนตัวของเราเองนะครับเป็นยันเฉพาะบุคคลติดต่อไปที่ ไลน์ worayano worayano หนึ่งหรือ worayano สอง